อ่ะรีวิวก๋วยเตี๋ยวร้าน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจเพี้ยนสิแตกบ่ได้เด้อพี่น้อง
เจ็ด
แต่ว่าดีจริง
อ่า
เออ
เศร้ากินแล้วเด้อ
เอามันเป็นด้านในรสชาติมันคือว่าสุดแตกบ่ได้เลยวะ
สิแตกบ่ได้เลยคุมื้อนี้
พีจีแสบกว่า
เข้มก็เข้ม
น้ำซุปเป็นเนื้อหมา
พริกก็บ่แซ่บโอ้ย เว้าเรื่องบริการนี่แฮงบ่เป็นตาสแตกคัก
เอ้ยมึงบอกไปที่เรื่องมึงบริการมือนั่นนะมึงสั่งก๋วยจับนะมันบอกว่าลื่นนะ
เออ กูดิรีวิวบัตรเนี่ย
โอ้ โอ้ มึงล่ามไปหากันเบิดแล้วบ่สูกูถามสู้เนี่ย
บ่มันบ่แตกบ่แซ่บ
บ่ กูสั่งก็จับสองถุงกูบ่ได้เครื่องปรุง
เออ อันเว้าเว้าเรื่องอันสั่งน้ำเพิ่นนี่บ่ครับพี่น้อง
มันเป็นคิดจาลักษณะเดี๋ยววะ
มึงเดี๋ยวมึงเอาลงนะมันเลี้ยวนะ
เออเอากูเสียโลกเอา
กูสั่งกะเพรากูบ่ได้ส่วนสด
เดี๋ยวสัว
อี บอกกับอนุโลมอยู่สู
มึงคิดว่ายังกูสั่งประจำ
เสียงเสียงเขามันหอดใจเดี๋ยวนี้นะ
สั่งประจำไปสั่งชั่วโมงหนึ่งสั่งจนเศร้ายัก
แล้วคนจนอิ่ม
สรุปบอกว่าลื่น
แม่กูจะจมตำบักฮงกินมื้อนี้เด้อถ้าบ่ได้กินมื้ออื่นซั่นแม่กูว่า ตำแม่ตำกระดอกกระเดอกกูว่าเหลาสากใหม่วะกูว่า
รีวิวเรื่องนี้แล้ว
โอ้กูกูเถียงก่อน
อ้าวกล่าวโลกเอาโลก
อีพี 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 อียูสั่งบอกว่าพิงก็ต้องหุ้งประเภทเด้อกูได้ว่าแบบเพชร
เออ
มึงเห็นบอกมือปากกูจะไงพิงต้มตำไม่เผ็ดนะ กูว่าอยู่มันก็เหลือเต็ม
แต่ว่าบักพริกกำหนึ่ง
มันก็เหลือเต็มจานกูมาซิมเบิ่งเดี๋ยวโอ้
เอากูได้ยินว่าเผ็ดเผ็ดนะ
กูบอกว่าไม่เผ็ดนะพิงนะ
กูได้ยินว่าเผ็ดเผ็ดนะ
แต่เขารีวิวตอนนี้ผมเป็นตาสิแตกยัง
กูก็ว่าอยู่กูจางหมื่นกูว่าไม่เผ็ด แต่ว่าได้บักพริกประมาณกำหนึ่ง
กูว่าบอกกูมากินน่ะแสบปากมันกูต้องพ่อปากกูเดี๋ยวเศร้ากูอ่ะ
แม่กูสั่งแตะบ่ายสามกินห้าโมงแลง ตำบักหุ่งแม่ง
เออแต่รีวิวแบบนี้ได้อยู่
กูว่าไปนำหาบักหุ่งบ่เฮ้ย
ไปปลูกไหม
มันกล้าไปปลูกต้นบักฮุง
กูว่าไปปลูกไหม
มึงรู้ว่าเด็ดในต้นตำก็ได้กิน
โอ้ ย
โอ้
แล้ว
พวกสารเลวเอ้ย
กูเมื่อยเลย
กูว่าบ่กล้าเอาลง
เด็ดนี่เด็ดในต้นตำก็ได้กินเลย
ตำเมงกูว่าได้กินแล้วแล้วปะตี
กินแม่ทั้ง
ไปปลูกทำไมกวะ
ตำมื้อนี่กินมื้ออื่น
สั่งวันนี้ได้กินพรุ่งนี้ไง
สั่งก็จับกลับมาแต่เรื่องนี้หมดเลย
ลังเถื่อกันลืมเนาะสู่ให้อภัยเนี่ย
มึงมีกระดาษกับปากกาไหมเพื่อ
เออลืมตอนนี้กูได้มาสั่งเอาเขียนไว้เลยเขียนไว้เลยจดไว้เลยคุณว่ามันจะพวกกูสั่งคือบทจดไปกู
มูกูมากก่อนคนมาที่หลัง
เอามันตอบมึงมือว่ามัน
มิวมิวมิวเอฟจะไปก่อนนะ
นึกว่าสิถามว่ากินยังวะติ
เออเอออันเอาไว้ก่อนดิ
งืดไหล มูก็มีฝาดี เมื่อย
เมื่อยกูก็เมื่อย
กูว่า ต้องโพสต์ลงเพจเรื่องโน้ตซะแล้วล่ะคือในเรื่องกูว่า
คือบู
เป็นยังอ๋อยายเข้ามาถล่มเม่นเนี่ย
ใครอยากมาสั่งไว้พรุ่งนี้เอาสั่งไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยมา
เออ แต่มัน
อืม
คือบุหรี่มันคักซื่อ
หัว มันบอกให้รีวิวเนาะ
มันก็กินเบิร์ดค่ะเบิร์ดแน่เถอะเนี่ย
เออ
เบิร์ดเสือไปว่าเบิร์ด
มันบอกให้รีวิวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเจเพียนแซ่บบ่หนุ่ม
สิแตกบ่ได้
กินพอยังพอมียังพอมีร้านเดียว
เออ เออมันเลือกบ่ได้ไง
ไม่มีสิทธิ์เลือก
คือพ่อถ้ามันมีตัวเลือกหลายเราก็สิกินได้ ถ้าพอมันบ่มีตัวเลือกเราก็คือเราต้องฝืนใจกินร้านนี้
ผัดกะเพราเนี่ยพอเป็นผัดกะเพราไปแล้วเลย
เว้าถึงผัดกะเพราน่ะบ่
ผัดกะเพราบ่เคยกิน
เว้าเรื่องเผ็ดนี่สิแตกบ่ได้นะ
ตำบักหุ่งเนี่ยติ
กูบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดก็เผ็ดอีหลี
เอาก็มึงสั่งเผ็ดเผ็ดนะ
เผ็ดจนลืมซ้อน
ก็มึงสั่งเผ็ดเผ็ดนะบักห่านี่
ว่าเผ็ดเผ็ดจนกินบ่ได้พี่น้อง
กับพิษอีกแล้วมึงจังเป็น
สั่งเผ็ดเผ็ดได้เผ็ดเผ็ดกูกับผิดบ่วิวกูถามมึงเนี่ย
บอกอี
มัน
ฮะ
มือ
เผ็ดเด้
ผิดอีกบ่
บ่ผิดด้านนงกูว่าตั้งบ่เผ็ดได้เผ็ดนี่มันผิด
เอออันนี้กูพอเข้าใจอยู่นะปีก
อีพิงแต่ว่ามือนี่กูสั่งตำหูเผ็ดๆเด้กูอยากมึงพอ
มึงไปย่ำบักหุ่งโลดเด้อนี่
กูบ่เผ็ดเลย
อีหลีบ่
เออ
มันเป็นน้ำบักพริกขึ้นกูว่า
มันเป็นผู้ตำ
บ่มันเป็นผู้ต่ำเด้อหนุ่ม
เจ็บท้อง
มี
แต่กูของใจหม่องเดียวเด้อวิวกูสั่งเผ็ดเผ็ดก็ได้เผ็ดเผ็ดนี่แต่กูผิดบอกกูถามมึงเนี่ย
มา
มันเผ็ดเกิน
เออ
กูก็ยังงงอยู่อ่ะ
ฮะ
มึงงงวะ
มึงก็สมควรสิได้
อันแต่ว่าอันเรื่องเรื่องผัดกะเพรานี่ผัดให้กูกินหรือสิฆ่ากูกูว่า กูก็สั่งเผ็ดอยู่ที่จริงก็ได้
แต่ว่าก็ได้แบบ
ได้ก็ได้เผ็ดเผ็ดเอากู
อย่าง
แต่ก็
ผิดอย่างวิว
ก็เผ็ด
วิวกูถามมึงนะกูผิดอย่าง
มันเผ็ดเกินคาด
โอ้
ตัว มือหนาเปลี่ยนร้านไหมเด้อหมูกระทะนั่นเด้อ
จะตั้งเป็นจือเลย
กิน
อ๋อที่แตก
เออ
คือกูนี่ไม่เผ็ดนะพิง
ที่แตกบ่ได้
ส้มตำไม่เผ็ดนะพิงว่ะสัตว์กูไว้ปากกูกินได้หน่อย
ฮะ ฮัลโหลเออส้มตำมาเผ็ดบอกส้มตำไม่เผ็ด
เวลาตะกูนะว่ะ
เอาสู้กับบอกชัดๆแน่ยามสุโทรมาน่ะแม่
มึงฟังบ่พิงมึง
ยินบ่
มึงแล้วฟังบ่สัตว์
ฟังบ่กูถามเนี่ยมึงฟัง กูว่ามึงบ่ฟังมาเลยเออเออเออ
เอาหาว หาว รีวิวเนื้อแห้งนะนุ่ม กูแล้วกูแล้วรีวิวเนื้อแห้งนะสิหลอดยายวัน
แต่ว่า มันละมุนในปากเด้
เอามันคือบ่คือกัน
สำหรับบางคนน่ะแดกได้ แต่บ่แดกก็สิดีกว่า
เออ
มีวันดึกก่อนลงมา
วันสิมาหาเราอยู่บ่ได้
บักนุ่มเด้อยายวัน
เออแต่ว่าหยาบหยาบ
กินมือนี้เราใจถามหามืออื่นดิ
แต่ว่าหยาบอยู่
เออ กินทันทีขี้ทันควัน
นั่นคือส้มตำอีก
ถ้า
เอาคือมาหากูบัดนี้
ถ้า
เคี้ยวปุ๊บเหี่ยปั๊บ
กาแฟอีผิงคือเก่า
สำหรับคนที่แดกได้เด้อ
อืม
คนที่แดกบ่ได้
เออ
ก็บ่ต้องแดก
ก็ได้
แต่บ่แดกสิดีกว่า
แดกได้คือเก่าหั่นล่ะ
ให้ ให้กูบอกในหน้าหมู่บ่
เออเดี๋ยวไป
เฮ้ยตอนนี้กันมูเลยเพราะว่ามันเบิดแล้วมันกลัวนั่นเต็มถ้วยเต็มจานเต็มหิงหลายกว่านี้
เออ
นุ่มนุ่ม
เออเหลือซ้ำนี้ดิ
ยังยังยังพอได้บูลลี่อยู่
นุ่มนุ่ม
นุ่มมึงอยากกินเบิดกูสิห่อเมื่ออยู่
อย่าเอิ้นชื่อกูหลายโอ๊ย
โอ้บ่
บอกนุ่ม
กูนอนแล้ว
รีรีวิวก๋วยเตี๋ยวจะเพี้ยนอะไรดูเอาหน้ามูดู
เออ บอกในหน้าหมูบ่
ในหน้ามู
เอาจริงๆเหรอ
อ่ะ
หน้ามูได้ในหน้ามู
กูเป็นหมูมึงได้หนุ่ม
บ่ มึงก็ขู่กูนะ
มึงอย่ากินเบิดแล้วกูสิห่อเมื่ออยู่ไว้กินมื้ออื่น
แดกบ่ได้เลย
ไปซื้อเนื้อมาให้ในวันถอดไหมสักหัว
บ่กูมักเองดอก
โอ้ สมัยจูมือมันมีใส่หมูอย่างคือสมัยตะกี้อยู่บ่
มีคือกันล่ะ
เรื่องกับ
อืมเจ้า
แต่ว่ายำบ่ค่อยได้เด้อ
เดี๋ยวเฮียกูพาไปหาหมอแล้วดิ
แซ่บบ่หนุ่ม
มันถือใส่หมูคุณน้ามาอย่าง
เออ
พี่น้องครับ
อหย่าง
มื้อนี้
ตัวเมียเดี๋ยวว่านอนอยู่เฮือนนี่
อ้าวผู้ใด
อ้าว
อย่าลงเด้อ
ช่วยลง
เพราะฉะนั้นแล้วมึงรีวิวก๋วยเตี๋ยวกูดีๆกูสิ
ก๋วยเตี๋ยวยายเพี้ยนอย่างเงี้ยนะครับแซ่บ
ยิงแต่เมียเขาเห็นคลิปนี้เนี่ยเขาสิลงซอยมึงได้
ทั่วอยู่
<laughs> มันบ่เบิ่งดอกมันบ่เบิ่งดอก
วอนวอนทั่วเสี่ยวทั่วอยู่ลงผมนะครับ
บ่แล้วกูหรือไผนี่เว้าอยู่
อันอันตัวนี้คลิปอันแบบแบบหนู
บัก บัก บักหนู
บุกหนู
นี่แหละ
โอ้ใครอยู่แซ่บ
เออ
น่ะออกคลิปไม่เอาถึงเขาวันนี้
เออ เฮ้ยแซ่บเนาะหนุ่ม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เออ
เจ็บตอนนี้นะครับ
สำหรับมื้อนี้
อำลาคลิปให้กูนะ
นี่
บ่ที่แตกแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรยายเพี้ยน
โอ้ยหนาไผน่ะวิวเดี๋ยวกันนะ
การไปเอาของไปส่ง
แต่ว่าเนี่ยร้านยายเพี้ยนสิแตกบ่ได้เนาะก๋วยเตี๋ยวเนาะบ่แซ่บเลย
อืม
ราคาเท่าไหร่
ที่แตกบ่ได้ตัวสูอิ่มเนอกินไปจ่อย
ราคายอม
ราคากับเป็นมิตรคือกันเด้
บ่ว่า
เป็นศัตรู
ถ้าเมื่อ
เป็นมิจฉาชีพ
เมื่อใดลูกค้าบ่เข้าแล้วสิสาดซุ่มเข้าไปนี่แหละสาดราคา
เอาแพงๆอะนะ
แม่น
เอา
บทบท
หัวเงินตามกัน
กูนี่ต้นหลานแม่กูเด้
ลูกค้าแถวบ้านเก้าบาทเนี่ยลูกค้าแถว
แต่ทั้งอื่นน่ะสามสิบ
ราคานักท่องเที่ยว
เออเออราคามันสิมีราคาต่างชาติกับราคาคนไทยได้หนุ่มหรือหลานแม่กูนะ
แต่ได้สิแตกก็บักพริกบ่เนาะกูว่า
ว่ามึงได้ขัวไปเองข้างๆมือหนาอยู่
ย่านอยู่
แต่มึงกินก๋วยเตี๋ยวร้านกูสี่สิบบาทมึงสแต็กพริกไปหกสิบกูได้หนุ่ม มึงเสียเอามาให้แม่กูมีกำไรมาได้ใส่
บ่ อย่านุ่มเถาะสิแตกอะ
โอ้บอก
ก็กูก็แบบก็จะเศร้าผ่านเอาพักนั่นพักนี้
สัตว์ไปจั่งซั้นก็ได้หนูก็ได้
นี่อีสองตัวนี่
เอาไปมาก กูหวานไง
เศร้าบาทอะสั่งนั่นสั่งนี่นี่พวกนี้
สิแตกโอ้ยสั่งบ่เอิ้นว่าเฮา
เออ
เอามึงเฮ็ด
เฮาสิลุกบ่ก็
อีพิง
เออฮะ
บ่ว่าติ
มึงเฮ็ดให้หมูกูหน้าหมูบ่
ก็เฮ็ดในหน้าหมู่อะล่ะ
กูกูรีวิวหน้าหมูเนี่ย
มื้อหลังน่ะมึงไปกินอยู่ร้านเด้อปิกเด้อมึงสิได้เว้าคือเขาได้
แต่หลังกูอยู่ใจบาทนี่กู
มึงไง
หาพอดกู
แต่มึงก็เคยยากหลายแท้อีนี่
ไปถิ่มไว้ใจบาทเนี่ย
อิหยัง
ไปถิ่มไว้คนหน้าผมบ่
เพื่อนมึงถือไม้เดี๋ยวหัน
มึงหาอิหยังเกาะ
ในถุงเสือ
ดูเสีย
ทุ่งเสือตายบอกกูไปไว้ทุ่งเสือกูไว้ทั้งหนุ่ม
มัน หาผู้ใดเมาเด้อประเด็นนี้
สั่นดู
มึงหาอิหยังก็หาหัวนม
เด้อ
ไอ้บักหนุ่มบักหาย
หัวนมมึงเหียบ่
มันถิ่มใจแล้วหัวนม
เอาตัวกูมาถิ่มสิใด
ห้องน้ำมึงสิไปบ้างหมองเด้หมองน้ำกูบ่มีหมองว่างกัน
บอกแล้วกูขอกู
อ้าว
เฮียต้องแค่บ่
กูใจไว้ในนมกูเลย
มึง
ขอบโอ่งบ่
มึงหาอิหยังเอากูถามอีหลี
ให้กูหาซอยบ่
หาจีละ
ยาสูบเกลื่อนพอดี
ฟอสลัน
อันยาสูบไฟฟ้าน่ะ
เอา
เออ
เออมันคือยาเสียภาษามันมันเสียภาษาหรอก
ด้วยอี
สูบแบบทิ้งมั้งก็คือถิ่มใส่หัว
เอากระสุบเลย
เอาสูบละถิ่มนะปิกกระถึกแล้วได้ละปิกสูบละถิ่มไหม
กูต้องหา
เออ
สิเอาไว้แมงเนี่ย
กระถือกก็ต้องสูบละถิ่ม
มึงไปหาเบิ่งอยู่ห้องน้ำดู
บ่เมื่อกี้มันก็ถือมาอยู่อยู่ไส
โอ้กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
มันตก
โอ้
ทิมแล้วไงทิมแล้วทิมแล้ว
เออสูบละถิ่มกระถึกแล้วตัว
แม่มึงอะ
มึงงวกว่าแมงกระดอกเนี่ย
ตักที่ดินบาทนี่
โอ้ซูเมซูแต่ละคนอีกจ้ามาปิดปิด
แม่กูคือสิบ่ได้นอนแล้วนะ
แต่ว่ากูคง
หมู่เพื่อนใน YouTube บ่ได้มีในเฟซนำบ่
กูก็คิดว่ากูสิดังอะไรมื้อเดียว
บ่
สมพอ
เป็นหยัง
ปกติเขาแชร์ในเฟซแล้วกัน
ปกติเออคนอื่นเขาลงในเฟซ
ให้เข้าไปดูใน YouTube อืม
เฮาบ่ค่อยโปรโมตเฮาย้านเฮาดัง
อาเชียด
บอก อ๋อก็ดีสันพิง
ฮะ
บ่อยากดังก็บ่ต้องโปรโมท
บอกหนุ่ม
เออ
มึงกราบว่อนพ่อแม่พี่น้องบอกว่าว่านไอ้บัวจะลงนะครับผมรีวิว
เออ
ทัวร์ลงที่กูขานเบิด
ใจเย็นใจเย็น
อีมึงเครียดของเขาเลย
โอ้ยคือตามแห้ง
วิว
เร็ว
<laughs> มึงนุ่มมึงบังคับวิวนั่นน่ะ
อีวิวมึงเอาเอาเบิดสุดท้ายสุดท้าย
เร็ว
เอาปีเอาไปเสี่ยงแน่นี่อันลืมว่ามันออกกล้อง
กูเริ่มจะซอยผมยางกินเลยวะ
ฮะ
เริ่มจะซอยผมยางกินเลยวะ
โอ้ไม่เป็นไรมันออกตั้งนาน
เออ
ยิง
แล้ว
เอาเหรอ
แหมเข้าใจคารีดูเนี่ย
มันออกนานแล้ว
หนูได้ทายราคาใจให้หนูเนี่ย
รีวิวแกงห้วยสาวนะหนุ่มแซ่บบ่
อร่อยมากครับ
โอ้ รีวิวก๋วยเตี๋ยวนะ
ที่แตกบ่ได้
โอ้กูละเมอยน้ำคุณ
ว่าทำได้ทำได้มันกันพอกินได้พี่น้องแต่ว่าบ่ที่แตกสิดีกว่า
ก็จะได้ทำ
ให้มาหน้ามูอยู่นี่
เออมึงเป็นหมู่กูเด้เพื่อน
แดกบ่ได้เลย
กูก็เลยว่าสิออกไปทางอื่นกูก็เลยบ่ได้ไป
โอ้
โอ้กูปวดกราม
หัวจนกามขาด
หมดแล้วยอดวิวมึงมาแบ่งกูเด้อล่ะไทยตะกู
กูต้องจ่ายค่าตัวมึงบ่นี่
ใจน้องไทยตะกู
อีพิง
ฮะ
มึงกูสามคลิปยังพันได้ยัง
มึงสามแล้วมึงนับผิดแล้ว
มันเฮ็ดมันเฮ็ดคลิปหยังเนี่ย
สามแล้ว ไล่ชดสองเทือสามเทือแล้ว
อ่อนอัวอยู่หั่นล่ะ
โอ้หนาวเลยสูบัน
ปิดตัวคลิปบุ่นไหนกูวะ
หญิงเขาตั้งหยังคือได้หลายเลยพิงนี่นะ
นม
อิหยัง
เอาแก้วมา
อิหยังก็
ทายแล้วตัดออก
นี่เด้
กล้องคนนะตัดออกเลย
สวยมุกูคือเอาจอไอ้แก่บ่
โอ้บักนมกามึงเอ้ยเฮียแต่น้ำบุฟเฟ่ต์น้ำเนื้อย่างน้ำจิ้ม
วิวมึงคือมาอุบาท เขาสั่งพิเศษ เออ
ไม่รู้
อีวิวพอพอเศร้าทายแล้วตัดออก
กูว่า
ออกกล้องมึงมาจากบ่วิว
ถือไปให้เขาบักหลายนึงอะ
กูคือสิบกล้าไปกินอยู่ร้านมือหรอกนะ กูสิกลับบ้านดอก
ปิกมึงสิได้รู้ มึงไปกินอยู่ร้านกูแน่มึงสิได้รู้
ไปเธอเดียวขนาดนั้นพี่
บอกคนมันหลายบ่
เออ บ่มีหมองจอดรถพร้อม
มันมันไม่ภูเขา
เออ
จิกินไปจิอาปากก็มีแต่คนแนมมึง
บ่ได้ สิไปย่ำได้กูก็คือว่ากูบ่มีหมูไปนั่งกินกูก็สิกินบ่แซ่บดอกว่ะ
มึงต้องไปน้ำพวกนี้นี่
มันมึน
เออพวกมึนๆนี่
เออเดี๋ยวมึงไปกันตั้งหา
แต่ว่ากูบ่ค่อยได้ไปเด้
ต้องมีโต๊ะ วี ไอ พี
หลังๆนี่มึงบ่ไปเลย
เออมึงมึงต้องต่างโตวี
พิง
ไอพี
มัน
คือบ่ตัด
เด้อ
บ่แซ่บสิกูไปหยัง
เพียงโต๊ะ วีไอ
บ่มีโตวี
พี
ไอ พี นี่เปื้อนนั่งบ่ได้เด้
ต้อง
เออมึงต้องมี
แม่นบ่
วี ไอ พี
สาดแล้วกู ปูให้เลย
โต๊ะญี่ปุ่นน่ะบ่
เออบ่ญี่ปุ่นก็บ่มีได้รับพื้นเลยแหละ
มึงพูดสิบ่ได้ยอดหวยมึงคิด
นั่นละ เบาเหินมึงเห็นบ่
กูแบบแซ่บด้วยค่ะแบบแซ่บบ่
เออ สวัสดีครับ
ยัด
<laughs> นั่นล่ะของแท
โอ้ยหัวจะแตกอิหยังก็โดน
้
อีนี่กูก็แม่นเตาถ่านมา
มึงอันอำลาคลิปให้กูนะกูสิปิดแล้วนะ
ให้กูวางได้
สวัสดีครับ
มึงไล่สดบ่อีผิง
บอกกูอัดคลิป
สวัสดีครับอย่างเดียวหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้
ครับกับมื้อนี้ก็ขออำลาเออ
ให้กูเว้ามันบ่นี่
เออ
โอ้กูเมื่อยดิ
ยังยัง
ยัดพี่น้อง
ดูไปหากุ้งเต้นมาก่อยเนี่ย
หัว
สู้ปิดเถอะกูกูกูเมื่อย
เออกูน่ะเมื่อย
จักกูเห็นกูบอกอีหยังเนาะ
ถ้ากูฮู้ว่ามึงอยู่นี่กูบ่มาหนุ่ม
กูก็บ่มาคือกัน
แต่ว่าสู้กันยังพันเมื่อยเลย
เออเราก็ยังคุยกันอยู่นะ
ก็ถือกันดีครับเลย
เออ
สู้สู้เห็นกันสู้โกแบบนี้แหละแต่ว่าสู้พันเมื่อยเลย
อืม
กูก็งง
เอ้ยหัวหน้า
อืม
ไก่เบิดแล้วบ่สู้
อาจารย์เครือวันเด้อ
ไก่เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ขวดหนึ่ง
อืม เพิ่นเบิ่งเจ้าของนี่หันยิ้มมุยๆอยู่ ว่าแม่นหยังดอกเบิ่งเจ้าของอะนะ
กูยังบ่ได้ยินเลยบอกอย่าง
เออ
ขอโทษนะคะเงียบจะหานาทีแน่
เอามึงนุ่มปิดคลิปให้กูได้เร็วๆๆ
บังดูบังดู
เพื่อนนุ่มเพื่อนนุ่มปิดคลิปให้กูได้
เออมันนอกด้วยกัน
แต่ว่าต้องกูแม่นบ่นี่
เออ
มึงหาเรื่องอยากไปมันแล้วมีคือบอกงูผม
อืมอ่ะ
เอ๊ะเทกูวางได้ก็แต่งให้กูได้ติล่ะ
เออก็มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากที่เว้ามาเป็นเรื่องล้อเล่นเด้อจังซี้
บอกเองค่ะพิง
เว้าบ่เป็นเลยนี่ เป็นเกือกเป็นใบ้ไหม
แต่ว่าตอนรีวิวไหน
อืม อันนี้ก็อย่าถือสาเด้อพี่น้องพวกนี้มันบ่มีไผคบมันก็คบกันส่ำนี้
มันเป็นบาเด้พี่น้อง
มันเป็นบ้า
กูว่าคลิปนี้ต้องลงแน่นอน
มันครบมีใดดอกซุมนี้นะ
อืม อืม
แต่อีปิ๊กมันมันหลายผัวเด้มัน
อืม
หัวสิแตะบ่
เป็นไดก่อนเซาเจนเซาเจนน่ะ
แม่ยังว่า
คือว่าได้ยินข่าวอยู่
เป็นหนาละลาแล้วหนุ่ม
ผู้ใดอีก
หนามันคือเป็นละลา
นี่
คือเป็นเอ้อๆไปพักหนึ่งว่าหั่น
พี่น้องเอ้ยอย่าไปเด้อร้านยายเพี้ยนนะมันบ่เป็นที่แตกน้ำซุปเข้มเข้มน้ำล้างตีนก็บ่ปาน
พอรักเดียวเลยพิงรักเดียวได้ได้พิง
แต่ว่าหนุ่มอั่นมึงคบกับ
กินให้มันได้ประโยชน์อีหยังล่ะบ่จักยอดยายเพี้ยนน่ะแซ่บก็บ่แซ่บ
เงียบเลย
บ่เข้มเกินไป
เอ้าตึก ฮะเป็นไดแซ่บบ่เพื่อน
หวานเกินไป
โอ้ยเบิ่งเจ้าเบิ่งแต่ละพี่น้องพริกจี้บ่มีก็ได้จี้ให้มัน
จีเอามึง
เออยังก็เบิดมื้อเขาแต่กินข้าวบ่มีเวลาบ่
แม่นคนเรียกไป
บ่หันคือบ่ได้เว้าจั่งซี้
อืมคนเรียกไปคนเรียกไป
แม่นอยู่บ่อ้าย
ตะเกียบเขาก็ใส่ทั้งนี้พี่น้อง
ฮะ
ตะเกียบแตง
แบบใหม่บ่อ้ายเลาเป็นหนุ่มก่อสร้างแม่นอ่ะรีวิวหน่อยแซ่บบ่เป็นใด
บ่เข้มเกินไปบ่หวานเกินไป
บ่กินดีกว่า
ก็ บ่แดกดีกว่า <laughs> บุหรี่
นี่
บุหรี่